ก็ก็ทั้งพนักงานบนขบวนรถดังกล่าว แล้วก็นายสถานีบ้านโป่งนะครับ รวมถึงผู้ว่าการรถไฟประเทศไทยด้วยนะครับ แล้วก็ เหตุผลที่ผมต้องมายื่นภายในวันนี้ตามจริงเนี่ยผมได้มีการยื่นทำการได้ร้องเรียนไปตามอ่าสายด่วนของการรถไฟแล้วหนึ่งหกเก้าศูนย์แล้วเนี่ยนะฮะแต่ก็ไม่มีอะไรตอบสนองกลับมาเลย จนจนตอนนี้เวลาล่วงเลยมาระยะเวลากว่าเดือนกว่านะครับ ก็มีมีการตอบรับตอบสนองอะไรใดๆเลยจากทางการรถไฟ จึงผมเลยต้องมาวันนี้ก็เลยก็เลยพยายามจะรวบรวมนะครับ ก็เริ่มประกาศเชิญชวนผู้ที่เดินทางด้วยรถไฟวันวันที่เจ็ดเนี่ยนะฮะ ที่ถูกเชิญลงจากขบวนรถและถือเป็นผู้ได้รับความเสียหายจากการกระทำของการรถไฟประเทศไทยเนี่ยมาร่วมกันเพื่อที่จะลง เสนอลงชื่อนะครับ เพื่อร้องเรียนกับกรณีที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่เจ็ดกรณีที่มีพนักงานการรถไฟพยายามขัดขวางการเดินทางนะครับ ซึ่งตอนแรกผมพวกผมก็พยายามสืบดูแล้วว่าเป็นใครนะครับ แต่เนื่องจากวันที่ยี่สิบสี่ธันวาเองเนี่ยทาง นายทหารชื่อ นายทหารชื่อที่ชื่อว่าพลตรีธรรมนูญวิถีซึ่งเป็นผบพลเก้าเนี่ยก็ได้ให้การปฏิเสธว่าตนไม่ได้เกี่ยวข้องกับการสั่งให้พนักงานการรถไฟประเทศไทยเนี่ยตัดตู้ขบวนรถดังกล่าวออก ดังนั้นเนี่ยถ้าไม่ใช่คนนี้แล้วจะเป็นใครได้นอกจากพนักงานการรถไฟประเทศไทยที่อยู่ในบนขบวนรถ สองห้าห้าวันที่เจ็ดและพนักงานการรถไฟทั้งตั้งแต่นายสถานีนะครับ ยันจนยันพนักงาน อ่าสับเปลี่ยนรางนะฮะของสถานีรถไฟบ้านโป่งเนี่ยดังนั้นเนี่ย ผมจึงยื่นหนังสือมาและให้การรถไฟเนี่ยต้องมีการแสดงความคืบหน้าภายใน ภายในเจ็ดวันคือวันศุกร์ เบื้องต้นในวันศุกร์นี้ต้องแจ้งความคืบหน้ามานะครับ แล้วก็ ถ้าการรถไฟไม่สามารถทำอะไรได้ไม่มีความคืบหน้าก็จะเป็นการยื่นศาลปกครองต่อไปเพราะว่าตอนแรกจะยื่นศาลปกครองแล้วแต่ทางศาลปกครองบอกต้องต้องยื่นหนังสือมา ที่หน่วยงานองค์กรเขาก่อนนะครับ
อันนี้คือสอบ
อ่าผมคิดว่าอันนี้ผิดต่อหน้าที่นะครับบอกว่าหน้าที่ของการรถไฟประเทศไทยคือต้องส่งผู้โดยสารให้ถึงปลายทางจุดหมายปลายทางนะครับและอย่างหนึ่งเนี่ยในวันนั้นเองเนี่ยเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจที่มาควบคุมตัว ทุกคนลงจากขบวนรถเองไม่สามารถที่จะชี้แจงได้ว่าบุคคลใดใครเนี่ยกระทำผิดกฎหมายอะไรได้เลยนะครับ เพียงแต่ว่ามีแต่ข้ออ้างที่ว่าป้องกันการเกิดการปะทะ ซึ่งข้ออ้างนี้ไม่จริงเพราะเมื่อมาถึงที่สถานีบ้านโป่งกลับกลายมีคนมารอเพื่อปะทะอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตรงส่วนนี้ผมคิดว่าต้องให้มีการ ให้การรถไฟเองต้องให้คำตอบ ในเรื่องนี้ นะครับ ถ้าอันนี้ถ้าให้ผมพูดตรงๆนะครับ ถ้าผมไปถึงอุทยานราชภัฏแล้ว และมีแจ้งว่ามีการชุมนุมรวมตัวกันเนี่ย ผมจะไม่ว่าสักคำหนึ่งโอเค มันยังเป็นการรวมตัวกันที่อุทยานเพราะจุดมุ่งหมายที่ผมนัดไปรวมตัวที่ไปรวมตัวทำกิจกรรมนั้นคือที่อุทยานราชภัฏไม่ใช่บนรถไฟ และไม่ใช่สถานีรถไฟ ธนบุรีบางกอกน้อยตามที่พันเอกบุรินทร์ทองประไพไปยื่นข้อกล่าวหา และออกหมายจับผม อย่างแล้วก็มีการจับตัวผมอย่างป่าเถื่อนในเหตุการณ์วันที่ยี่สิบนะฮะปัญหาคือผมในฐานะถ้าเกิดผมจะเดินทางไปเที่ยวผมนัดคนไปเที่ยวนัดคนเดินทางโดยรถไฟเองเนี่ย อีกหน่อยจะมีการมาบอกว่าอีกหน่อยผมชวนคนไปเที่ยวนครปฐมและโดยมากันเยอะๆมากันมากกว่ายี่สิบคนแล้วแล้วเกิดมีใครจะไปฟ้องร้องผมว่ามีการรวมตัวชุมนุมทางการเมืองหรือไม่ อันนี้ไม่ใช่นะ บังปะ
กูเบียดพระอย่างเดียวเว้ยไม่ให้เบียดไม่ให้เบียดพวกไว้เบียดพระอย่างเดียว
มาเลย
อ่ะปล่อยวิดีโอข้างหลังหน่อย
อ๋อสำนักงานเพื่อความสะอาดนะครับโอเคครับงั้นผมมอบตรงส่วนนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
สักครู่นะครับ
ขอบคุณหลายๆครับ